โอเคสวัสดีครับ test กล้องก่อนส่งนะครับ กับ Yashica Electro 35 GX ตัวนี้ส่งมาให้แก้กระจก เพราะว่ากระจกหลุด ทั้งแผ่นเลย เกิดจาก มุมนี้นะครับ มุมเนี้ย มันหัก เนาะกระจกหักหลุดทั้งแผ่นเลย แล้วก็ จัดการเรียบร้อยพร้อมกับ จัดการภายในให้ เนาะบุกันแสงให้ ตัวกระจกที่หลุดนี้พี่หนึ่ง ใช้เป็น epoxy นะครับ ยึด ทั้งขอบเลยเพราะว่า ตัวล็อกมันไม่มีแล้ว เพราะตอนที่กล้องมาเนี่ยก็คือกระจกออกมาเป็นแผ่นเลย แล้วก็ มีรอยแตก เนาะ ก็ใช้ epoxy ยึด เท่าที่จะยึดได้นะครับ เวลาทำความสะอาด หรือเวลาจะเช็ดกระจกอย่างเงี้ย ใช้ cotton bud ถูเบาๆก็ได้นะ ไม่ต้องถูแรงๆนะครับ ก็จะประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวลองมา test การใช้งานกัน ตัวนี้ตอนที่มาทีแรกอะ ยัดฟอยล์มาข้างหนึ่งนะ แต่ถ้าเป็นพี่หนึ่งใช้จะไม่ยัดฟอยล์นะครับ ก็จะใช้ LR44 4ก้อน ใส่เข้าไปเลย โอเค แบบนี้ แล้วก็ปิดฝา มา test ไฟเช็คแบตติดนะ โอเค ขึ้นฟิล์ม กดถ่ายเนี่ย over ไฟติด แล้วก็จะปิด รูรับแสง ถ้าปิด ตัววัดแสงเนาะ ก็จะขึ้น under speed กล้องตัวนี้ทำงาน เต็มระบบมาอยู่แล้วนะครับ ก็แค่มา บุ กันแสงให้ แล้วก็แก้เรื่องกระจกที่มันหลุดออกเท่านั้นเนาะ นอกนั้นการใช้งานก็ปกติครับ อย่าลืมนะว่ากระจกแผ่นเนี้ย มันถูกยึดด้วยอีพ็อกซี่แล้วตอนเนี้ย เป็นกรอบเลยด้านในนะ ถ้า จะเช็ดใช้คัตเติ้ลบัด ถูเบาๆ หรือไม่ก็ เป็นพวกผ้าแบบนี้ไมโครไฟเบอร์ ถูเบาๆ พวกคราบหรือว่ารอยนิ้วมือพวกนี้มันก็หลุดแล้ว นะครับ ก็เดี๋ยวพี่หนึ่งจะใส่ฟอยล์กลับไปให้นะ แล้วก็จะเอาฐานออก ให้ดูในช่องมอง ถ้าเอาไฟส่อง ไฟโอเวอร์ก็จะขึ้นนะ อาจจะมองไม่ค่อยเห็น เอาเป็นว่ามันขึ้นแหละ โอเคครับ ก็ไม่มีอะไรมาก แค่มาแจ้งเรื่อง การซ่อม ตัวกระจกเนาะ